สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้วัชรพล FC นะครับผมก็จากกิจกรรมนะครับทายผลแท้หรือเก๊นะครับของเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงรุ่นเสือหมอบปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับผมวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันแล้วนะครับ ว่าเหรียญไหนเป็นเหรียญที่แท้นะครับเหรียญที่หนึ่งหรือเหรียญที่สองนะครับยังไงก็ขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะครับที่เข้ามาร่วมกิจกรรมกันนะครับผมเดี๋ยวไปชมกันเลยครับพี่ ครับก็เหรียญที่แท้นะครับจะเป็นเหรียญที่สองนะครับที่เป็นชุบกระไหลนะครับผมเหรียญที่สองนะเหรียญที่หนึ่งเป็นเหรียญเก๊นะครับผมเหรียญนี้นะครับที่เป็นลมดำแท้หรือเก๊แยกยังไงนะครับพี่ๆมาดูกันที่เหรียญแท้ก่อนเลยนะครับเหรียญรุ่นนี้ดูง่ายมากๆนะครับหนึ่งดูที่ใบหน้าหลวงพ่อนะครับจดจำใบหน้าลักษณะของหลวงพ่อให้ชัดให้ดีๆนะครับ จำให้ดีๆดูที่ใบหน้าได้เลยนะครับนี่ใบหน้าหลวงพ่อแบบนี้นะครับเหรียญรุ่นนี้ใบหน้าหลวงพ่อต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับนอกนั้นเก๊นะครับผมมาดูของเก๊ รุ่นนี้เก๊ห่างเก๊หน้าเด๋อเลยนี่ดูนะครับ เก๊ห่างเก๊หน้าเด๋อเลยคนละหน้าเลยเห็นไหมครับและตัวเหรียญนะครับ ตื้นนะครับแล้วก็ดูสภาพแบบแห้งๆนะครับไม่ค่อยมีราศีเท่าไหร่เลยนะครับผม ส่วนเหรียญนี้นะครับผม นะริ้วจีวรตึงนะครับตัวหนังสือคมชัดนะครับพญานาคนะครับลายกระหนกข้างนี่แกะได้อย่างเนียนมากๆเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ นี่เห็นไหมพี่ๆนี่ตรงนี้นะครับแกะได้คมชัดมากนะครับแกะได้คมชัดมากด้านหลังคมชัดสุดๆนะครับ พื้นผิวเหรียญเรียบตึงนะครับพื้นผิวเหรียญเรียบตึงนะครับคมชัด ขอบข้างนะครับ ขอบข้างจะเป็นแบบนี้นะครับตัวตัดตรงยุคนะครับขอบข้างจะต้องเป็นแบบนี้ตัดฉีกๆนะครับหยาบๆนิดหนึ่งนะครับผม นี่เห็นไหม จำตัวตัดแคปรูปได้เลยนะครับ แล้วในส่วนตัวแล้วของทางผมเองนะครับสำหรับการใช้ดูพิจารณารุ่นนี้นะครับมีจุดจ่ายตังอีกจุดหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับที่ผมใช้ดูอยู่ตลอดนะครับก็คือทุกท่านนะครับถือเหรียญขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็พลิกขึ้นแบบนี้นะครับหยิบกล้องขึ้นมานะครับดูข้างบนซุ้มนะครับนี่ ข้างบนสอเสือทุกท่านเห็นไหมครับพี่ๆเห็นไหมเอ่ยบนสอเสือบนนอนหนูจะมีรอยยับยับแบบนี้นะครับ จะมีรอยยับยับแบบนี้เห็นไหมถ้าลองเห็นลองคอมเมนต์กันมาหน่อยแล้วกันนะครับพี่ว่าเห็นแล้ว เขาจะมีรอยยับยับอยู่แบบนี้เก๊ทำไม่ได้นะครับแบบนี้เก๊ทำไม่ติดนะครับผมเหรียญแท้มีทุกเหรียญมีทุกบล็อกนะครับรอยยับยับข้างบนเนี่ย บนซุ้มนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับพี่ๆถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ผมนิดนึงกดติดตามผมนิดนึงแล้วกันนะครับพี่ๆเดี๋ยวยังไงจะมีกิจกรรมแบบนี้ให้เล่นอีกสำหรับผู้โชคดีเดี๋ยวผมทักไปอีกทีนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับผม